เรื่องย่อ
บังเอิญฮักข่อยฮักเจ้า เป็นเรื่องราวของสองคนที่ไม่สมหวังในความรัก ก้อง หนุ่มที่เพิ่งอกหักจากการขอแต่งงาน เดินทางมาพักใจที่บ้านผาสิงห์จังหวัดอุดรธานี ที่ที่พี่ชายของก้องเป็นนักพัฒนาชุมชนที่นั่น โดยที่ก้องก็ไม่ได้คิดอยากจะมาเท่าไหร่ แต่เพราะเห็นว่าน่าจะเป็นที่ที่พักกายพักใจให้บ้าง เมื่อก้องเดินทางมาถึงที่หมายก็พบกับต้อม ชาวบ้านเจ้าถิ่นที่ทำงานกับพี่ชายของก้องและสิงห์ รุ่นพี่ที่ตามก้องมาจากกรุงเทพมาคอยดูแล โดยวันหนึ่งได้มีสาวสวย
น้ำ
นักเขียนสาวจากสปป.ลาว เดินทางเข้ามาเพื่อค้นข้อมูลเพื่อไปทำหนังสือ เมื่อทั้งคู่พบกัน จากการที่ไม่ถูกชะตากัน เปลี่ยนเป็นความผูกพัน ทำให้ก้องตกหลุมรักน้ำอย่างเต็มที่โดยไม่รู้เลยว่าน้ำมีแฟนอยู่แล้ว และได้เดินทางกลับสปป.ลาว แต่ความรักที่ก้องมีไม่เปลี่ยนแปลง ทำให้ก้องได้ข้อมูลที่อยู่ของน้ำจากความร่วมมือของเจฝ้าย ก้องและสิงห์จึงออกไปตามหาน้ำ เพื่อพิสูจน์ว่าการที่ได้มาพบกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพรหมลิขิต
จบไปแล้วนะคะกับเรื่องย่อ
บังเอิญฮักข่อยฮักเจ้า
ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ